ครับผมสวัสดีครับผมวันนี้ก็ มาพบกับผมอีกนะครับจากช่อง Jumnong Channel นะครับวันนี้ก็จะเอาสูตรหวย รัฐบาลไทยนะครับสูตรดับหลักหน่วยบนนะครับ สูตรดับหลักหน่วยบนเนาะ หมายไว้ตัดซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลนะครับงวดวันที่ 16 กันยายนนี้นะครับผม เรามาดูกันเลยนะครับสำหรับงวดนี้ จะได้เลขดับ หน่วยบนเลขอะไรเนาะ เรามาดูงวดวันที่ 17 มกราคมนะครับนี่ 17 มกราคมเนาะ เราก็ลืมบอกไปเนาะ ดับหลักหน่วยบนนะครับเราก็เอา3ตัวหน้าครั้งที่2นะครับ3ตัวหน้าครั้งที่2นะครับสลับหลักหน่วยเนาะ เอาหลักหน่วยนะครับของ3ตัวหน้าครั้งที่2มาเป็นตัวดับเลยนะครับดับหน่วยบนเนาะ แล้วก็นี่ครับผมเขียนมาเรียบร้อยแล้วเนาะ นี่ครับ3ตัวหน้า ครั้งที่2เนาะ เรามาดูกันเลยนะครับ นี่ครับ3ตัวหน้าครั้งที่2นะครับ389นะครับงวดวันที่17เนาะ แล้วก็ผลมาออกวันที่1กุมภาพันธ์นะครับเลขดับหลักหน่วยเป็นอะไรนะครับผม389ได้เลข9นะครับหลักหน่วยนี่นะครับเอาหน่วยของ3ตัวหน้าครั้งที่2เนาะ9นะครับมาดูมันออกอะไรครับออก411นะครับ เอาแต่หลักหน่วยนะครับนี่ครับ ดับหลักหน่วยนะครับ นี่หลักหน่วยนะครับ ได้เลขดับ9นะครับออก1411นะครับก็ ถูกไปนะครับมางวดต่อมาเลยนะครับงวดวันที่1กุมภาพันธ์นะครับจะมาทำให้ออกเนี่ยมาดับงวดนี้นะครับงวดวันที่16กุมภาพันธ์นะครับ ได้เลข9อีกเหมือนเดิมนะครับเลข9นะครับ ผลที่ออกอะไรครับผม417นะครับหลักหน่วยเราเป็นเลข7นะครับ นี่ครับก็ถูกนะครับ งวดต่อมานะครับงวดต่อมา9 195นะครับได้เลข5นะครับเลขดับหน่วยบนนะครับ ผลที่ออก652เนาะ652ก็ถูกไปนะครับงวดที่3ก็มาดูงวดที่4กันเลยนะครับได้อะไรครับ919นะครับ2ตัว3ตัวหน้าครั้งที่2เนาะเอาหลักหน่วยนะครับมันเป็นตัวดับนี่ครับ เลข9นะครับผลที่ออกอะไรครับผมออก873ก็ ถูกไปเนาะ มาดูงวดต่อมาเลยครับ800นะครับ3ตัวหน้าครั้งที่2เนาะ งวดวันที่16มีนาเนาะ ทำให้ออก16มีนานะครับไปดับ งวดวันที่1เมษาเนาะ0นะครับออกอะไรครับ907เลข0อยู่หลัก10เนาะ หลักหน่วยเป็นเลข7เนาะก็เข้าไป งวดต่อมาได้914นะครับเลขดับหลักหน่วยคือเลข4เนาะ ดับหน่วยบนนะครับออก906นะครับก็ถูกไปเนาะ ก็มาดูงวดต่อมานะครับได้678นะครับหลักหน่วยนะครับหน่วยครั้งที่2เนาะ หน่วยหน้าครั้งที่2ครับเอามาเป็นตัวดับหน่วยบนเนาะ ได้เลข8ออก019นะครับก็ถูกไปเนาะ มาดูงวดต่อมาครับงวดที่8นะครับงวดที่8ได้780นะครับ ผลที่ออก903นะครับ ดับ0ออก3ก็ถูกไปเนาะดับอยู่ งวดต่อมานะครับงวดต่อมา678นะครับออก272นะครับ ดับ8ออก2เนาะ งวดที่9นะครับก็ถูกนะครับมางวดที่10 3ตัวหน้าครั้งที่2นะครับ0 3ตัวเลยนี่ เอา0ตัวนี้เด้อหลักหน่วยนี่เด้อ มาเป็นตัวดับหน่วยบนนะครับนี่ครับ872นะครับ ดับ0ออก872เนาะ งวดต่อมานะครับ628นะครับเอาหลักหน่วยของเลขท้าย3ตัวหน้าครั้งที่2เนาะนี่ครับ8ออกที่ใดครับผลออก605นี่ครับ5ออก5นะครับดับ8ออก5ครับก็ถูก งวดที่12นะครับได้281นะครับผลที่ออก530นะครับ ดับ1นะครับออก0ก็ดับอยู่นะครับ มางวดที่13นะครับ384ออก453เอา โอ้กลับกันเนาะ ออก453เนาะ เอานี่ดับ4นะครับออก3นะครับถูกไปเนาะ งวดที่14นะครับ708นะครับ3ตัวหน้าครั้งที่2นะครับเอาหลักหน่วยนะครับมาเป็นตัวดับหน่วยบนนะครับ8ออก782ครับ ก็ถูกไปนะครับดับอยู่นะครับ มางวดที่16สิงหา66นะครับ ได้739นะครับผลที่ออกอะไรครับผม478นี่ครับ งวดที่15นะครับทั้งหมดมี15งวดเนาะ ที่เข้ามานี่ตั้งแต่ปีใหม่นะครับนี่มาดูกันเลยนะครับ ตั้งแต่วันที่17มานะครับ ปืดปืดปืดมานะครับ เรามาดูผลงวดนี้กันเลยนะครับงวดนี้นะครับ งวดวันที่16กันยานะครับได้อะไรครับได้6ดับ6นะครับ ดับ6นะครับ เรามาลุ้นกันนะครับวันที่16นี้ครับงวดที่16นะงวดที่16งวดที่16กับวันที่16พร้อมแล้วครับรอผลนี่ครับรอผล เดี๋ยวเรามาวง มา ระบายสีสักหน่อยเนาะ นี่ครับ ระบายสีสักหน่อยสวยงามเนาะ15 งวดนะครับ15 งวด ยังไม่ผิดนะครับผมดับหน่วยบนเนาะ เพื่อนๆก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ สูตรนะครับมีเข้ามีหลุดนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ เด็กอายุต่ำกว่า18 ปีต้องมีผู้ปกครองให้คำแนะนำนะครับ เด็กอายุ18 ปีต้องมีผู้ปกครองให้คำแนะนำเด้อพี่น้องเอ้ย ครับ สูตร ดับหน่วยบนขั้นเทพนะครับนี่ครับดับหน่วยบนขั้นเทพนะครับ เอาหน่วยหน้าครั้งที่2นะครับมาเป็นตัวดับนะครับดับหน่วยบนเนาะ นี่ครับผมก็ทำมาให้ครับตั้งแต่งวดวันที่17 มกราคม 2566 นะครับ จนมาถึงงวดวันที่ 1 กันยายน 2566 นะครับก็มาดูกันต่อนะครับงวดวันที่ 16 กันยานะครับ16 กันยานะครับ16 กันยานี้นะครับได้เลข 6 นะครับ ดับ 6 หน่วยบนนะครับ ให้เพื่อนๆเอาไปตัดซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลนะครับ มาลุ้นกันว่า มันจะออกไหมนะครับเลข 6 นะครับ คันออกหลัก 10 ถือว่าถูกนะครับถือว่าดับอยู่เนาะ นะครับถ้าออกหลักหน่วยถือว่าผิดเนาะเพราะว่าเราทำดับหน่วยบนเนาะ เพื่อนๆต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับถ้าชอบก็กดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตามนะครับช่องน้องใหม่นะครับ Jumnong Channel นะครับ เอาไว้ ไปอ้อมอกอ้อมใจของ FC พี่น้องเพื่อนๆนะครับ คอหวยนำกันเนาะนะครับ ผมก็จะมีสูตรอะไรก็จะมาลงให้นะครับผมก็ช่วยกันกดติดตามไว้ด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อๆไปเนาะ สำหรับวันนี้นะครับผม Jumnong Channel ก็ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับผมเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับ นี่ครับ งวดนี้นะครับ6นะครับดับ6นะครับ ก็ขอให้เพื่อนๆโชคดีนะครับวันที่16นี้นะครับสำหรับวันนี้ผม Jumnong Channel ก็สวัสดีครับผม